ก็สบายดีทุกคู่ทุกคนพี่น้องได้เสื้อใหม่อีกแล้ว <laughs> ได้เสื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้อีกแล้วตัวละสองแสนกีบพี่น้อง มันมีหมวกนำเด้อพี่น้องเด้ออ่าเบิ่งนั่นนี่ได้ใหม่อีกแล้ว อันเก่าซื้อมายังบ่ได้ซักจักเถื่อมื้ออื่นจังสิซักพี่น้องเอ้ยอืมได้ใหม่แล้วก็ใส่อีกแล้วนะพี่น้องเอ้ยก็สิบ่ซัก สีนี้ก็สิเป็นสีม่วงอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะเออได้อีกแล้วน้องมานาก็ได้อีกแล้วน้องมานานั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงิน เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้นะให้ซื้อชุดให้น้องมานาเออเพิ่นให้น้องมานาสองพันบาท เพิ่นเลือกเองเพิ่นได้นี่พี่น้องเนาะคือตั้งโตน้อยแท้เนาะหรือว่าบ่น้อยปานใดบ่หรือแนวใดพี่น้องนี่แสนหาพี่น้องสุดนี้แสนหาโตน้อยเด้เนี่ยเนาะมานาเนาะเบอร์แปดพี่น้องมานาต้องใส่เบอร์สิบได้มานาน้อยก็ต้องใส่เบอร์สิบนี่เบอร์แปดนะใส่ไปเถอะอืมได้เสื้อทั้งแม่ทั้งลูกเลยได้เสื้อแขนยาวพ่อเพราะว่าพ่อก็ได้แล้วอืมมันก็บ่ได้แพงปานใดตัวละสองแสนกีบสองแสนกีบกะตกอยู่สามร้อยบาทนะพี่น้องสามร้อยนะแล้วแล้วก็คอยก็สั่งซื้อออนไลน์นำได้ค่ะสั่งซื้อออนไลน์กับแม่น้อยคนละโตเขาก็นำมาส่งคนละแสนแสนน้อยๆว่าซั่นซะตัวละร้อยกว่าบาทท้องโตได้ถูกตัวละร้อยกว่าบาทปีนี้สิซื้อเสื้อกันยาวหลายอยู่เพราะว่าหยังมันหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวอีหลีหรออืม
นั่นนะ
ประเภทกระดังไฟพี่น้องนี่เขาได้โตนี่พี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่
เขาใกล้ๆก็นั่นจังน้อย
เออ
ไม่เออ
นี่พี่น้อง อยู่ลาวเฮาเนี่ยกินได้เด้อพี่น้องเด้อมันบ่พิษบ่เพิดดอกค่ะอยู่ไทยเฮากินบ่ได้เด้ออยู่ประเทศลาวเดี๋ยวทำได้อาหารป่าอาหารหยังเพราะว่าเขาหาไปหาอยู่ป่าอยู่ดงมาเด้อพี่น้องเด้อ
สนับสนุนคนเพิ่นไปหามา
นี่ตัวละแปดสิบห้าพันกีบ
เนี่ย ทำอย่างนี้ยื้อเข้ามาใกล้พี่น้องเห็นตัวใหญ่หน่อย
ตัวละแปดสิบห้าพันกีบพี่น้อง
โอ้ยพอดาว <laughs> พี่น้อง
อ่ะเห็นอะไรซะ
เออนี่จับลายนี้แหละเนาะนี่ข้าเจ้าจับนี่ยังชี้แหละเนาะ
เออบอก
ไม่ใกล้วันนี้เอ
นี่พี่น้องเห็นบ่
อ สุดยอดโปรไฟล์
อ่า เห็นนะอืมได้อันนี้ไปตลาดไปได้ยังได้หักเบิดเงินหลายๆได้อืมมันได้สะพานเบิดน้ำสะพาน
ตุ๊กตามาแน่
แล้วก็เออตุ๊กตาค่ะมันซื้อมาแล้วก็ถิ่มบ้างสิล่ะพี่น้อง
อืม
ว่าจังสิล่ะเห็นน้องว่าสันอยากได้น้องอืมแล้วก็ได้พี่สังได้พัก แต่พักได้หย่านะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิมาตอบคอมเมนต์นางอันนี้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ข่อยก็สิมาตอบคอมเมนต์นางอันนี้เด้อขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอาจจะว่าเอ้ยปล่อยเหอะสาวมนปล่อยผ่านเถอะสาวมนสาวมนปล่อยผ่านบ่ได้ เพราะว่ามันมันเว้าบ่เข้าหูข่อยปานใดมัน มันคอมเมนต์มาบ่ค่อยมันบ่มันมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะพี่น้องค่ะ เออ ใจจริงเฮาก็บ่อยากหัวซ่าดอกหัวซาน หัวซ่าหมาน่ะมันมันมันบ่มันบ่แม่นแนวเนาะพี่น้องเนาะ เออ มันบอก มันบอกข่อยให้ข่อยนะไปกราบแม่กับกราบน้องข่อยว่าซั่น อ่า ไปกราบแม่กับกราบน้องแล้วถ้าอัดคลิปบ่เป็นมันว่าได้ เออมันฟังคลิปนะไดมันว่าข่อยอัดคลิปบ่เป็น เออ เรื่องแม่นะกราบอยู่แล้วยกไว้บนหัวอยู่แล้วผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะ เออจะผู้เป็นน้องสิไปกราบเขาเฮ็ดอีหยังเออ เข้าใจบ่ ข่อยว่าว่า ถ้าให้บ่าวเพชรไปเฮ็ดงาน แล้วให้ข่อยเฮ็ดคลิปนะข่อยก็เฮ็ดได้อยู่เฮ็ดแนวอยากแนวกินแต่ข่อยนะบ่สามารถที่ไปสร้างรายได้ได้เพราะว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น เออ น้องแม่น้องข่อยก็แม่ข่อยก็ กะกับผัวข่อยเนี่ยว่าสอนให้เขาเออ เออจังเป็นนางอ้นน่ะก็ได้พี่อ้ายเนี่ยว่าจังได้มีรายได้ได้เฮือนได้ซ่านได้ดินได้ดอนน่ะเอออันถ้าสิเว้าความเป็นจริงอะไรก็ได้ เออแม่หมอน่ะก็มีเงินเดือนได้ก็ย้อนลูกชายลูกเขยนี่ละวะบอกเราสอนเราเราจำเป็นข่อยบ่จำเป็นต้องไปเฮียนไปสอนเพราะว่าผัวข่อยเราบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แล้วแล้วหน้าที่ของเราเฮ็ดอันนี้คือข่อยไงเฮ็ดให้ให้เราเฮ็ดว่าซั่นซะ ถ้าข่อยสิเรียนรู้อีหลีเป็นหยังข่อยสิบ่เป็นข่อยก็บ่ได้เป็นคนโง่ขนาดนั้น อืม
อันนั้นมันแล้วก็ถ่ายของถ่ายคลิป
เออ
ได้อยู่
ข่อยกับ ถามว่าข่อยถ่ายคลิปอะข่อยถ่ายได้อยู่แต่ถ้าข่อยสิไปสร้างรายลงรายได้ข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยสิบอกว่าให้ซะเด้อ เออ แล้วก็ Facebook ข่อยตอนนี้กับพวกเขากำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่ก็บ่ได้ได้หลายดอกมื้อละเหรียญพี่น้องกับเบิ่งให้แน่เด้อ Facebook ก็ได้ Facebook ข่อยก็ชื่อสาวลาวบ่าวอีสานคือกัน
มีช่องน้องมาหน้านำ
เออข่อย เออนั่นแหละ นั่นแหละ
แล้วก็วงสาวลาวบ่อีสานละวงเล็บน้องมานา
แล้วก็ไปบอกว่าอันอันเจ้ากับอันเธอก็ไปกราบแม่ กราบไปกราบขอร้องใช้คำประกอบขอร้องว่าซั่นนะ ไม่จำเป็นต้องไปขอร้องหรอกอืม ถ้าเป็นข่อยข่อยขอความช่วยเหลือนะบ่จำเป็นต้องขอร้องหรอก เออเขาเต็มใจอยู่แล้วนะผู้เป็นแม่เป็นน้องข่อยนะ เสะ ไปแม่อืม ว่ายังก็อย่าว่าโพดหลายเออ
ใส่ขึ้นเหลือใจ
เอออย่ามาว่าสกุคักหลายสงสารน้องมะนาวบ่ต้องมาสงสารน้องมะนาวบ่บ่จำเป็นต้องมาสงสารน้องมะนาวสงสารน้องมะนาวเผื่อมาด่าพ่อมะนาวกับแม่มะนาวนี่ มึงบ่ต้องเลยมึงบ่ต้องเสือกเรื่องของลูกกูอีกเข้าใจบ่อืมกูให้คนดีๆเขาสงสารกูยอมรับอยู่ ถ้าคนดีๆนะกูต้อนรับให้คนสงสารอยู่แต่คนชั่วๆมาๆแบบมึงน่ะบ่ต้อง อืม เด้อ กูบ่จำเป็นต้องสิไปกราบอันขอร้องแม่กูดอก แม่กูน้องกูเขามีรายได้ย้อนกูมือนี่ก็ย้อนไผก็ย้อนเอื้อยนี่ละวะพาเฮ็ดพาทำ YouTube เออตะกี้ใช้สิได้เฮ็ดอืม นะ ก็ย้อนอ้ายละวะ เออกอกภาษอกภาษี นี่กันนี่ละก็ประมาณนี่แหละ เขาก็โอนเขาเป็นบัญชีของเขาเบิดแล้วเด้อเราบ่ต้องมาเว้าใส่ไล่ใส่ไฟว่าอันว่าทุกคนมาเข้าบัญชีนำกูแล้วกูฮักเอาลวงนงลวงหนาบ่ต้องเว้าบ่ต้องมโน
มีดอกน้องเขาอันไม่เฮ็ดเขาเอาเงินลาวหมดแล้ว
เด้อ เออ เขาเขาเอาเงินนั่นดอลลาร์หมดแล้วเออเขาเอาเอสเซนเงินดอลลาร์จ้าเขาได้เงินดอลลาร์จ้าเงินเดือนเขาออกกันเออซึ่งกูบ่ได้เกี่ยวกับไผอยู่แล้ว แมนอยู่สมัยแต่กี้พูดตั้งแต่เฮ็ดแรกๆคุณ
สมัยน้องเขาก็เก่งมาแล้วเนาะอิหยังก็ได้เว้าอยู่นี่น้ำมนต์เว้า
แมน เออ ซูโน่นี่ผู้ใดก็มีความรู้เฮ็ดได้เบิดแล้วกูมื้อนี่หั่น เพียงแต่กูนี่บ่จำเป็นต้องว่าเออสิไปเรียนรู้ดอกเพราะว่าหยังกูมีผัวกูอยู่ เออ
สมมุติแล้วเว้าความหมายตะกี้ค่ะอ้ายนะความหมายของเพิ่นก็คือว่าไก่ใหญ่พาเฮ็ดนี่ล่ะเพิ่นจังได้เฮ็ดแล้วก็แต่เขาก็เฮ็ดของเขาเองหมดซุมื้อเออ
นะ เออ แล้วมึงอย่ามาใส่คำว่าตู้ต้องไปกราบขอร้องเขา จะไปขอร้องเฮ็ดปีศาจแล้วกูไปเดือดร้อนเพียงแล้วกูจังต้องสิไปตั้งกราบขอร้องผัวกูก็เฮ็ดเป็นอยู่ เออแต่สิ่งที่มึงมันอันความหมายของมันน่ะให้พวกมึงไปเฮ็ดงานแล้วก็มึงก็ไปกราบขอร้องให้แม่มึงกับน้องมึงแหละเฮ็ดให้ความหมายของมัน
ไป มาหน่อยพี่น้องมาหน่อยมา เอ๊ะ
เออ นานี่ก็วนๆทางหมาทางไก่กูสั่งๆ อืม เว้าหยังน่ะคิดแน่สมองมึงน่ะ เออ กูก็กราบขอร้องมึงแหละกูกราบขอร้องมึงแหละมึงอย่าสู่เอาสันดานหมามาคอมเมนต์ในช่องของกูเด้อ อืม กราบขอร้องนะ อืม มีการมาสงสารมานาว่าสันโอ้ยเนาะถ้ามึงสงสารจริงมึงบ่มาเว้าแบบนี้ดอกอีสันดานหมามึงเอ้ยถือกูด่าเด้เพิ่นถือคอยด่าเด้คอยด่าต่อมถือด่าถือต่อมเด้พี่น้องด่าถึงจุดอ่อนด่าถึงอันปมด้อยว่าซั่นซะโตเหี้ยกัดกันในกับพวกเหี้ยนั่นแหละคอมเมนต์มานะ อืม
ต้องเว้า
ตัวเหี้ยมันกัดกัน
ต้องเว้าให้หล่อนเด้อเดี๋ยวมันสิ
แล้วมันตำมันเด้บัดนี้มันก็เลยสั่งเมลมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิสอดเจ้าว่านี่เดี๋ยวมันนี่ว่าอัน อันน้องเขาก็ทำเองหมดแหละมึงทำให้ที่ไหนว่าสิว่าความหมายคือว่านำพา ก็ได้จังได๋บ่รู้จักเฮ็ดนำหมู่ข่อยล่ะครับหมู่ข่อยก็เฮ็ดให้แต่ตอนแรกๆอืม
แล้วมึงคิดว่าใครเริ่มต้นก่อนล่ะบอกอีสันดานถ้ามึงสิเว้าแบบนะ
อืมแต่ถ้าเทียบเพิ่นเฮาเว้าบ่หล่อนน่ะนะเพิ่นก็สิมาสอดเฮาอีก
อืม อืม ก็ได้ว่าเริ่มต้นก่อนซะ เออ ทุกวันนี่จริงๆว่ากูบ่ให้แม่กู ให้เงินให้ค่ำแม่กูอะก็ย้อนหยังก็ย้อน YouTube นี่แหละก็ย้อนเรามีเงินเดือน YouTube นี่แหละลูกเต้าก็เริ่มบ่ได้ยากนำ
นักเฮ็ดทางเราเอง
เออ สมัยตะกี้เราบ่ได้มีเงินเดือน YouTube ก็ลูกเต้าตัวส่งเงินเราคือเก่าเออถึงสิหน่อยก็สร้างแล้วก็ได้ให้ อืมกูมื้อนี้แม่เราก็เลี้ยงโตเราเองกูมีกูก็ให้กูบ่มีกูก็บ่อันบ่ได้ให้ กูบ่มีกูขอเราถ้าเรามีกูก็ขอเรา น้อยนักเด้อ อืม ถ้ายืมก็คือยืมขอก็คือขอ สิบอกไว้ให้ นี่สิมาเว้าให้กูแบบนี้ได้ อืม ใช่ค่ะมามึงก็ไปกราบขอร้องสิว่าสันเออทำไมกูจะไปกราบขอร้องล่ะกูจะไปเดือดร้อนอะไรล่ะผัวกูเฮ็ดเป็นอยู่เออ
เพิ่นเว้าเพิ่นบ่แม่นแนะนำเด้พี่น้องเพิ่นเว้าแบบโอ้เพิ่นเว้าแบบ
อืม เออแล้วกูทำไมล่ะกูจะไปกราบขอร้องขนาดนั้นนะเออ
แล้วก็เฮาสิคันแข้วนี่
กูมีจุดยืนของกูน่ะ
สร้างมาสิบสิบนาที
เออ กูมือมือมือมีตีนทำเองผัวกูเฮ็ดเองอยู่ เออ ความรู้ของผัวกูก็ท่วมหัวอยู่ พวกมึงสิไปดูถูกเขาก็ปริญญาแปดปีก็แล้วแต่สู้แล้วนะเออคะแนนมึงได้จบนะปริญญานะมึงไปดูถูกเขานะอืมมีความรู้อะดีกว่าบ่มีความรู้ ขนาดมึงผู้มีความรู้ยังใส่สมองอัน เอาความรู้อัน ความรู้ดีๆบ่บ่สร้างสรรค์เอาแต่ความอันเอาแต่ความซั่วๆกูละสงสารครูบาอาจารย์สอนผู้มาน่ะ
เห็นว่าจั่งซี้ข้อยกับน้องมนต์เฮ็ดเองเนี่ยบ่ข้อยบ่ได้เดือดร้อนไผเด้อ
อืม อืม
บ่ว่าเฟซบ่ว่า YouTube มาเฮ็ดเองหมดเฮ็ดขี้เดาของพวกข้อยนี่แหล้ว
อืม กูบ่ได้เคยไปหาช่องใหญ่ๆเขามาโปรโมทให้กูเด้อ
อืม อืม
กูสิบอกไว้ให้
บ่ให้ผู้ใดอยู่เบื้องหลังเองเฮ็ดเองหมด
เออ นะบ่ได้เคยไปหาอันให้ช่องนั่นช่องนี้มาโปรโมทให้กูเด้อ อืม
เบิ่ง Facebook ให้นำให้น้องมนต์นำแหน่เด้อเพิ่นว่า
อืมพวกมึงฮู้จักน้องนุ่งกูฮู้จักญาติพี่น้องกูฮู้จักผู้นั้นผู้นี้ก็ย้อนกูนี่แหละบ่แม่นบ่สิมาตีเว้าหาสแตกหยังแบบนี้ เออมื้อนี้วันศีลน่ะเออวันศีลน่ะคือกันกับสูหั่นแหละถือกูด่าก็อดบ่ได้สั่งจีเมลมาด่า
เดี๋ยวโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับ
เออ ไป